สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอบ้านมือสองให้ท่านได้รับชมกันนะคะ ราคาเบาๆค่ะทุกท่านแปลงนี้นะคะ เป็นบ้านมือสองสามารถเข้าพักอาศัยกันได้เลยนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าไปตามสภาพค่ะทุกท่านเพราะเป็นของมือสองนะคะ ก็จะมีเสื่อมโทรมบ้างพออยู่อาศัยมาหลายปีแล้วนะคะ เป็นที่ดินโฉนดค่ะ นส.4 จขนาด 1 งาน 20 ตารางวา อยู่ที่หมู่ 10 บ้านหนองหว้า ตำบลขมาน ไม่แน่ใจว่าเขาพิมพ์ผิดหรือเปล่านะคะ อยู่ในอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวค่ะ ราคา 620,000 บาทนะคะ ซื้อสดลดได้อีกค่ะ ส่วนค่าโอนคนละครึ่งนะคะ ราคาเงินสดเน้นโทรคุยโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรและ ID ไลน์ใต้คลิปเลยค่ะ ทำเลอยู่ใกล้กับสนามบินสตึก 41 กิโลเมตร อยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้โรบินสันด้วยนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมโดยตรงค่ะ สอบถามรายละเอียดและนัดชมนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลย JK โนใส่ข้อมูล พร้อมกับช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้แล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ